สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวมเซ็ตประจำวันที่ 21 มกราคมนะครับ ก็ เมื่อวานเนี่ยราคาก่อนหน้าเมื่อวันก่อนนะครับ ราคามันเปิดแก็บบวกขึ้นไปจากโซนแนวรับนะครับ ก็มองว่าเป็นการเด้งจากแนวรับนะฮะแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยราคาก็ยังมีการปิดลบกลับลงมาอยู่ครับ ยังวิ่งอยู่ในกรอบแคบๆเลยนะครับเซ็ตนี่แทบ จะไม่ได้ไปไหนเลยนะครับเนี่ยยังอยู่แคบๆตรงนี้อยู่เลยนะ เพราะงั้นเนี่ย มุมมองตอนนี้ก็ยังเป็นการมีโอกาสที่จะยังทดสอบตัว อันนี้มันลงมาปิดแก็บแล้วก็มีโอกาสที่จะทดสอบตัวโซนแนวรับ ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า ถ้าราคามันมีการเบรกหลุดลงไปต่ำกว่า 1,512 จุดถึง 1,494 จุดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปต่อที่ 1,409 ถึง 1,397 จุดนะครับ แต่ว่าถ้ายัง เป็นการ sideway ออกข้างนะครับ อยู่เหนือโซนแนวรับตรงนี้ก็จะมองว่าเป็นการสะสมแรงในระยะสั้นเพื่อ rebound กลับขึ้นไปต่อนะครับ โดยถ้ามันไป test ตัว high เดิมแถวแถว 1,555 56 ได้เนี่ยประมาณนี้ก็มีโอกาสที่จะไปต่อที่ถึงประมาณ 1,569 จุดนะครับ ซึ่งเป็นเป้าแรกที่อยู่บริเวณโซนแนวต้านระยะยาวนะครับ ซึ่งโซนแนวต้านในระยะยาวเนี่ยก็มีแนวต้านอยู่ที่ 1,620 ถึง 1,567 นะครับ ถึง 1,620 ประมาณนี้นะฮะ ส่วนในกรณีที่มันมีการเบรกหลุดลงมาต่ำกว่า 1,494 นะครับ แล้วลงมาทดสอบ 1,409 ถึง 1,397 เนี่ย ผมมองว่าจะต้องมีการ ถ้าจะกลับขึ้นไปเนี่ย จะต้องมีการ sideway ออกข้างเพื่อสะสมแรงอีกสักระยะหนึ่งเลยนะครับ ก่อนที่จะกลับตัวขึ้นไปด้านบนได้นะฮะ แต่ในกรณีที่ถ้ามันหลุด 1,397 ลงไปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการปรับตัวลงไป ปรับฐานในภาพรวมระยะกลางถึงระยะยาวนะครับ ก็จะเป็นการลงไปทดสอบแถวๆประมาณ 1,300 ถึง 1,293 จุดได้นะครับ ก็ยังไงโฟกัสกันไปทีละแนวนะครับ ทีละโซนก่อนนะครับ ตอนนี้ภาพรวมก็ ยังคงเป็นการพักตัวในแนวโน้มขาขึ้นในระยะสั้น อยู่นะครับผม แต่ว่าถ้าตราบใดที่มันหลุด 1,409 ถึง 1,397 ลงไป อันนี้จะเป็นการทำลายโครงสร้างแนวโน้มขาขึ้นในระยะสั้น ก็จะเข้าสู่การพักตัวในระยะกลางถึงระยะยาวนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นภาพรวมเซตประจำวันนี้นะครับ มุมมองอาจจะไม่ได้มีอะไรมาก เราก็ย้ำภาพรวมเดิมๆกันไปก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้หลุดโฟกัสนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.